มีกิจกรรม ที่ แตกต่างขึ้นนะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆของโลกก็เป็นไปในทางที่ ให้เป็นทุกข์กันกว้างขวาง ถ้าหากว่าเราไม่ เกิดการระมัดระวังหรือเกิดการเตรียมพร้อม เหตุการณ์เหล่านั้นอาจจะตกถึงเราก็ได้นะ โดยเฉพาะยิ่งก็ความผิดปกติทางด้านจิตใจ ได้ฟังรายการหนึ่งเช้านี้ว่า <coughs> คนไทยเราเนี่ย เป็นโรคจิตโรคประสาทถึง ในประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะเพราะว่าในคน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเป็นเข้าไปยี่สิบกว่าล้านคน เพราะนั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่ เพราะว่ามันมีเรื่องที่เขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะทุกข์กันนะ แต่ความทุกข์เป็นของจริงเป็นเหตุการณ์จริงของชีวิตแต่เราไม่มีการเตรียมตัว ที่จะเผชิญกับมัน ทั้งๆที่พุทธศาสนา เราก็สอนกัน มากันหลายพันปี แต่ว่าทาง ประเทศพุทธของเราอย่างประเทศไทยของเรายังมีการ เตรียมตัวน้อยเกินไปเตรียมตัวที่จะเผชิญ เหตุการณ์ ที่ใกล้ตัวและไกลตัว แม้ว่าเราพูดถึงเรื่องการเจริญสติ เจริญสมาธิเจริญปัญญา ซึ่งเป็นเรื่องการเตรียมตัวโดยตรงที่จะเผชิญกับ ทุกข์ นะ แต่เราก็เผชิญกันค่อนข้างไม่ ไม่ตรงเป้าหมายอ่ะ เราไป มองเหตุการณ์ไกลๆซึ่ง มัน ไกลตัวเกินไปแต่เหตุการณ์ไกลๆมันก็จะเกิดจากเหตุการณ์ใกล้ๆตัวนี่แหละ ดังนั้นการเจริญสติ การเจริญปัญญา <coughs> ต้องมีผล ให้เห็นสิ่งใกล้ๆตัวให้มากที่สุด <coughs> นะ นับตั้งแต่ในกายในใจของเราเป็นต้นไปเนี่ยแต่ละขณะ มันมี ความทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลาคือความทุกข์ก็คือปัญหาเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะ ถ้าหากว่าเราแก้ไขปลดเปลื้องได้ มันก็หมดปัญหาไป ส่วนไหนที่แก้ไขปลดเปลื้องไม่ได้ก็ผูกเป็นปัญหา ปัญหาที่เกิดทางกายแล้วก็ลุกลามไปสู่ใจหรือปัญหาที่เกิดทางใจลุกลามไปสู่กาย ดังนั้นเองก็ทางโลกภายนอกทางด้านวัตถุทางด้านวิทยาศาสตร์ก็พยายามแก้ปัญหาทางด้าน ข้างนอกนะเช่นว่า คนเราสุขภาพไม่ดีปัญหาก็คือไปค้นหาชนิดของโรคภัยไข้เจ็บ ว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง แล้วก็เฝ้าระวังโรคภัย พิบัติอะไรต่างๆโรคติดต่อโรคติดเชื้อ อุบัติเหตุ แล้วก็ ภัยธรรมชาติต่างๆล้วนแต่เป็นสิ่งที่เกิดเป็นจากเหตุปัจจัยภายนอก ถ้าหากว่าเราไม่มีการเตรียมตัวเนี่ย เหตุการณ์ภายนอกเหล่านี้ก็มีผลกระทบเราตรงๆไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงของ ดินฟ้าอากาศนะการแพร่ขยายของสิ่งที่เป็น เชื้อโรคทั้งหลายนะ นะถ้าหากว่าเรามีการเตรียมตัวเราก็ไม่มีภูมิป้องกัน ในความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็มีผลต่อเราในแง่สุขภาพกายสุขภาพจิตนะ ความเปลี่ยนแปลงไปปรวนที่สั่งสมก็เข้ามาเข้าเป็นความแปรปรวนความแปรปรวนเกิดเกิดความวิปริต และความวิปริตตัวนี้จากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่ง ใช้คำว่าวิกฤตการณ์ อย่างประเทศใหญ่ๆประเทศที่ว่ามีการป้องกันทางด้านวัตถุมากดีที่สุดอย่างอเมริกาเนี่ย มันก็เกิดเหตุ ให้ เกิดความวิบัติเสื่อมเป็นพักๆที่ผ่านไปไปกี่วัน อยู่ดีๆคนก็เอาปืนมายิงคนเล่นคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บเป็นหลายร้อยเงี้ย ซึ่งประเทศใหญ่ๆมันไม่น่าจะเหตุเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นทั้งๆที่มี security และความป้องกันความ ปลอดภัยป้องกัน ภัยพิบัติอะไร หลายชั้นแต่ก็เกิด เพราะเนื่องจากความวิปริตจิตใจที่อยู่ใกล้ๆตัวแต่ละคน ดังนั้นเองการเจริญสติ จึงเป็นการกลับเข้ามา ดูตัวเองคือดู ภัยพิบัติและปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากกฎของไตรลักษณ์แต่นั้นทุกต้องกำหนดรู้ท่านให้รู้ถึงกฎของไตรลักษณ์ที่เกิด จากหน่วยเล็กๆเช่นเรานั่งนานๆเราจะรู้สึกหนัก ซึ่งมันก็เริ่มมาตั้งแต่นาทีแรกที่เราวินาทีแรกที่เรานั่งแล้วที่มันหนัก แต่เราก็ไม่ค่อยตระหนัก เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เขาเรียกว่าเราก็ละเลยนะละเลยความเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราได้ตามดูมันอย่างใกล้ชิดเนี่ย ตามดูทุกข์ต้องกำหนดรู้ สมุทัยคืออะไรสมุทัยคือความไม่ ไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นสมุทัย แต่ความจริง ความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ถือว่าเป็นเป็นผลแล้วนะ สมุทัยมันก็คือการมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรา เริ่มต้นละ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็จะไต่ไปแบบโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางรูปเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนไปเป็น ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตามกฎของมันเลยนะมันไม่เป็นอย่างอื่นมันต้องเป็นไปอย่างนี้ นะคือไม่หมายความว่าเวลา เรานั่งเนี่ย มันจะให้สบายขึ้นสบายขึ้นเนี่ยมันไม่มีมีแต่ไม่สบายขึ้นเรื่อยๆนี่คือกฎของมันเป็นอย่างนั้น คือเรา ทำงาน มันจะสบายขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้มันก็ไม่สบายขึ้นเรื่อยๆลักษณะเนี้ยมันมันเปลี่ยนแปลงวัตถุเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นกฎของมันคือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แปรปรวน แล้วก็เสื่อมสลายกฎของมัน ทีนี้ในการปฏิบัติการเจริญปัญญาเนี่ยมันจะต้องเข้าไปเห็นตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงแหละ แต่การเปลี่ยนแปลงจะเชื่อมต่อความแปรปรวน อย่างไร และความแปรปรวนไปสู่จุดแห่งการแตกดับอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปเห็นความเชื่อมต่อเหล่านี้ให้ละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะจับหน่วยเล็กของปัญหาต่างๆที่เป็นรูปธรรม แต่ว่าเราจับต้นตอของมันที่การเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราเพราะเราสัมผัสได้ แต่ในการเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นเนี่ยเราสัมผัสมันไม่ได้แต่เราเห็น ที่เป็นผลแล้วเท่านั้นนะ เป็นผลแล้วเท่านั้น เช่นว่าเราทานอาหารเนี่ย นะ ก็เรา บางวันเราก็รู้สึกดีบางวันรู้สึกไม่ดีบางวันก็รู้สึกท้องเสียบางวันก็รู้สึกเจ็บป่วย ก็แสดงว่า ความ ที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอาหารชิ้นนั้นมันไปแสลงธาตุเราอย่างไรเราไม่มีโอกาสได้รู้เลยไปรู้เป็นผลตรงที่มันแสดงอาการคือความไม่สบายออกมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือ อ่า เป็น เหตุที่เราไม่แยบคายแล้ว แต่ถ้าหากว่าจะเราแยบคาย มันความว่าเราจะต้องเอาใจใส่เรื่องนี้เป็นพิเศษเราจะต้องรู้กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปธาตุรู้จักอาหารธาตุอาหารที่จะเข้ากับธาตุของเราอันไหนได้ไม่ได้เนี่ยมันจะต้อง มีองค์ความรู้ละมีการเรียนรู้อันนี้มาก่อน มันก็เกิดการระมัดระวังแล้วก็แก้ไขตั้งแต่ต้นเหตุ แล้วมันก็จะนำไปสู่ไม่นำไปสู่ผลที่ไม่ดีคือเป็นทุกข์หรือแปรปรวน เพราะนั้นตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องค่อนข้างยากแต่ในฐานะเราเป็นปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติ พุทธธรรมโดยตรงเนี่ยเราจะต้องมีส่วนในการแก้ไขเรื่องนี้บ้างไม่มากก็น้อย เราไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่สนใจหรือไม่ฝึกเรื่องนี้เขาต้องโดนเต็มๆเลย เรื่องภัยพิบัติของ ทุกข์คือไตรลักษณ์เนี่ยเพราะเขาไม่ไม่สามารถจะรู้ ตามรู้ต้นเหตุของทุกข์ของปัญหาได้เลยเพราะไม่มี องค์ของความรู้ไม่มีการฝึกฝนไม่มี ศรัทธาและความเพียรที่จะรู้เรื่องนี้แต่ในฐานะพวกเราที่เข้ามาทางนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องการติดตาม ตามหลักคำสอนของพระศาสดาเนี่ยมันต้องจะต้องนำมาใช้แล้ว ว่าปัญหาต้อง นะต้องกำหนดต้องตามรู้ต้องศึกษาต้องวิเคราะห์เข้าใจ เพราะปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว นะ แต่เราคิดว่าปัญหาเกิดขึ้นแต่เมื่อมันรวมเป็นผลแล้วเท่านั้นปัญหาที่เป็นต้นเหตุเรากลับไม่ค่อยใส่ใจมากนักนะ ดังนั้นในแง่ของ พุทธธรรมในขั้น มรรคผลเนี่ย ท่านจะมาใส่ใจที่เหตุ ตามคาถาของพระอาจารย์ชี้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เราจะจัดการเรื่องนั้นมาจัดการที่เหตุไปจัดการที่ผลมันไม่ได้ละมันช้าไปละ ดังนั้นเหตุที่ทำให้เรา ได้รับจาก กฎธรรมชาติอันนี้ก็ออกมาในรูปแบบต่างๆการแก่การเจ็บ การเจ็บป่วยการทุกข์ทรมานต่างๆทั้งร่างกายที่จิตใจมันเนื่องมาจากที่เราไม่ใส่ใจเหตุ ที่การไม่ใส่ใจเหตุนี่เพราะอะไรก็เพราะว่าการศึกษา เรียนรู้ในแง่ของกฎของไตรลักษณ์ของเราเนี่ยมันยังไม่เข้มแข็งเพียงพอใจเราก็ส่งออกนอกตลอดเราไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ตัวเองอันนี้เป็นเป็นเป็นธรรมชาติที่เราได้สั่งสมมานานจิตของเราจะส่งออกโดยไม่รู้ตัว หรือไม่งั้นก็มันไม่ส่งออกแต่มันดับดิ่งไปอยู่ในความสุขความสงบ มันก็ไม่ใส่ใจหน่วยเล็กหน่วยน้อยของ ร่างกายและจิตใจที่มันกำลังทำงานอยู่ มนุษย์พยายามที่จะที่จะหนีความจริงนะ ความจริงที่มันปรากฏ คือความไม่สบาย กายความไม่สบายใจเราหนีมันด้วยหนึ่งก็คือหาเรื่องอื่นมา คิดมาเพลินแทนซะ ก็คือไปอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกมาเป็น ที่สนใจและใส่ใจ โดยละทิ้ง ความ เปลี่ยนแปลงความแปรปรวนที่เป็นอยู่ณปัจจุบันขณะอันที่หนึ่งนะตามวิสัยของโลกทั่วไปแก้แก้ไขปัญหาด้วยการวิ่งหนีความจริงออกไปใส่ใจในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอย่างอื่นแทน แต่ถ้าเป็นคนที่เคลื่อนหันเข้ามาศาสนาแล้ว กลับมาใส่ใจทางด้านที่จะ ไม่หนีแต่หลบ หลบกับหนีต่างกันนะ หนีไม่เขาไปให้ห่างแต่หลบแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ไม่ให้เห็นใช่ เอออันนี้ต้องต้องพิจารณาเช่นว่าเรารู้สึก ไม่สบายแล้วก็หลบเอาจิตไปอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ต้องรับรู้อะไรเข้าไปสู่สมาธิเข้าไปสู่ สะกดให้จิตเนี่ยไปทางอื่นซะโดยไม่ต้องรับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นี่อันนี้เราเราเป็นอยู่อย่างนี้ถ้าคนเข้าสู่วงการ ปฏิบัติภาวนาก็คือการหลบ กลบเกลื่อนทุกข์ แต่พวกที่ไม่ได้ปฏิบัติภาวนาก็คือหนีทุกข์ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมันสุดโต่งทั้งสองฝ่ายเลยนะ เพราะฉะนั้นเองพระพุทธเจ้าถึง ถูกเรียกว่าพุทโธ คือไม่หลบและไม่หนีแต่เป็นผู้ตระหนักรู้ตื่นรู้ต่อสิ่งที่กำลังเกิด นี่คือหลักที่ถูกต้องของพุทธธรรม ว่าสิ่งที่กำลังเกิดนี่คืออะไร เราใส่ใจมันแค่ไหนแก้ไขบำบัดอย่างไร การเอาใส่ใจ เฝ้าดูในลักษณะเฝ้าดู เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ถึงจุดพีคที่เราจะจัดการ แล้วก็รอมันเหมือนกับเราเห็นขโมยกำลังมาเนี่ยนะ องค์แห่งการขโมยยังไม่สำเร็จอ่ะมันกำลังมาแล้วก็ด้อมๆมองๆกำลังหาช่องทางเข้าบ้านเราเนี่ยลักษณะเนี้ย เราก็ยังไปจัดการอะไรไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้ทำผิดอะไร แต่มันมีแนวโน้มที่จะทำผิดแล้วนะมันหาช่องทางเข้าบ้านหรือมันเห็นเราอยู่ที่บ้านมันไม่กล้าเข้ามามันก็หลบ จดจ้องอยู่จุดจุดใดจุดหนึ่งจนเราเผลอ พอเราเผลอปั๊บขโมยก็เริ่มเข้าบ้านปฏิบัติการทันที ไอ้ตัวกฎของไตรลักษณ์ก็เช่นเดียวกันเนี่ยมันตอนที่เรารู้มันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะ หายไปนะเช่นว่าความปวดความไม่สบายเนี่ยความหนักหน่วงเนี่ย มันเกิดอยู่เรารู้มันอยู่นะแต่เรามันยังไม่ถึงจุดพีคที่เราจัดการมันแล้วก็ตามรู้ไปเรื่อยๆเหมือนเหมือน เหมือนเจ้าของบ้านหรือ ตำรวจตามขโมยอ่ะ ในช่วงที่มันยังไม่สมมติเขารู้ไอ้ประวัติคนนี้มันชอบล้วงกระเป๋าใช่ไหม มันก็จะแทรกตัวไปตามชุมชน แต่ว่าในช่วงที่มันยังไม่ได้โอกาสเนี่ยมันก็มองหาเรื่อยๆนี่ถ้าหากไม่มีตำรวจตามดูนะ ไอ้คนที่ถูกล้วงมันมันเผลอตอนไหนมันก็เอาตอนนั้น กฎของไตรลักษณ์เหมือนกันมันด้อมๆมองๆอยู่ที่กายที่ใจของเราตลอดเวลานะ แต่สติปัญญาเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าของบ้านหรือตำรวจที่ต้องต้องรู้ทันนะว่าไอ้หมอนี่แหละมันจะเข้ามาในใน บ้านเราไอ้หมอนี่แหละมันจะปฏิบัติการอะไรสักอย่างเราก็มีการตื่นตัว ลักษณะตื่นตัวรู้เท่าทันต่อสิ่งที่มันจะเป็นภัยต่อเราได้ตลอดเวลาเนี่ยเราจะต้องทำให้มันเข้มแข็ง เพราะฉะนั้น ตัวสติปัญญามันก็เหมือนตัวผู้รักษาความปลอดภัยผู้พิทักษ์นะผู้พิทักษ์สันติ แต่เวลาในภาคปฏิบัติภาวนาเรากลับไม่ค่อยคำนึงถึงเหตุการณ์ที่เป็นรูปธรรมแบบนี้นะ เรามักจะละเลย เราเคยหลบเราก็หลบเหมือนเดิมเห็นว่าเออไม่ใช่เรื่องสำคัญ เราเคยหนีก็หนีเหมือนเดิมไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ทุกครั้งว่าผู้ปฏิบัติธรรมแล้วทำไมต้องมีเหตุเป็นทุกข์อยู่ล่ะ นั่นก็แสดงว่าการระมัดระวังการเฝ้าดูการตระหนักรู้ของเรายังไม่เข้มแข็งเพียงพอที่จะรู้ทันเหตุเหล่านี้ได้ ดังนั้นเอง ในช่วงหลังอาตมาก็เลยมาลงรายละเอียดเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นจุดบกพร่องของนักปฏิบัติ นะ เป็นจุดทั้งที่ว่ามีศรัทธามีความเพียรทุ่มเทต่อสิ่งนี้แล้วนะแต่ทำไมไม่ต้องมีเหตุให้ทุกข์อยู่ มีเหตุให้มีปัญหาอยู่มีเหตุให้ต้อง หมกมุ่นในการที่จะอยู่กับมันอยู่เนี่ยเพราะว่าการตัวตระหนักรู้หรือตัวสอดส่องตัว ตาม รู้ตามรู้เท่าทันเหมือนกับตำรวจตามผู้ร้ายเนี่ยมันยังไม่เข้มแข็ง มันไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ว่างั้นเถอะ รอให้มันเหตุเกิดมีการจี้มีการปล้นมีการลักขโมยแล้วเขาก็มาแจ้งความก็ค่อยไปกัน อันนี้มันไม่มันแก้ปัญหาไม่ตกมันกลายเดี๋ยวมันกลายเป็นอาชีพเลยนะปล่อยให้มันมีเหตุก่อนไม่งั้นเราก็ไม่มีงานทำนะ หรือแม้กระทั่งปัญหายาเสพติดอย่างเงี้ยนะ ทั้งก็ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าใครเอามาจากไหนเนี่ย เราก็สร้างเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเพราะมันกลายเป็นอาชีพกลายเป็นอาชีพชนิดหนึ่ง ทั้งผู้ขายและผู้จับก็เขาก็มีอาชีพทำ นั้นแสดงว่าคนทั่วไปที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็ตกเป็นเหยื่อนะ เพราะไม่มีใครมาเฝ้าระวังแก้ไขแต่ต้นเหตุแต่ว่าเวลามันเกิดแล้วก็ไปบำบัดไปแก้ไขไปจับกุมกัน มันก็ถือว่าเขามีอาชีพมีหน้าที่ก็ได้รับเงินรับทองไป แต่คนที่ไม่รู้ก็กลับกลายเป็นเหยื่อ นั้นเราเหมือนกันถ้าหากว่าเราไม่รู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตัวเราเองแล้วก็กลายเป็นเหยื่อนะ กลายเป็นเหยื่อดังนั้นการเกี่ยวข้องกับวัตถุ บุคคลภายนอกก็เลยลักษณะที่เข้ามาแก้ไขมาช่วยเราเรื่องโน้นเรื่องนี้ เราก็ตกเป็นทาส ของ ความเผลอเรอตกเป็นทาสของความ แปรปรวนเกิดเป็นทาสของความเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าในหลักการพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นผู้ เป็นผู้พิทักษ์คือหมายความว่าเข้าไปรักษาความปลอดภัย ตรงนี้มันเป็นการภาวนาขั้นสูงทีเดียวนะ ว่าเราจะต้องพิทักษ์ รักษาไม่ให้กฎ ของไตรลักษณ์เนี่ยทำงานเพียงฝ่ายเดียว เราจะต้องเข้าไป แก้ไข ให้มันทำงานเพียงครึ่งเดียวนะ ทำงานที่กฎของอนิจจัง ถ้ามันเลยไปทุกขังนี่แสดงว่าเหมือนกับ เราปล่อยผู้ร้ายเข้าบ้านไปลักขโมยของเรียบร้อยละเกิดปัญหาละ มันไปถึงขั้นตอนนั้นเราแก้ไขยากแล้วดีไม่ดีมันเผลอมันฆ่าเราอีกนะ หรือมันได้ของเราไปเรียบร้อยแล้วนี่ไปถึงขั้นทุกขัง การที่ของเราหายไปเป็นอนัตตาอนัตตาหมายความว่า มัน ไม่มีเจ้าของเราไม่สามารถเป็นเจ้าของมันได้ต่อไปเพราะมันถูกขโมยไปแล้ว ฉันได้ก็ดีความตื่นตัวความรู้สึกตัวความปกติเนี่ยมันเป็นสมบัติอันหนึ่งนี่นะ แต่ในเมื่อกฎของอนิจจังทุกขังที่เราไม่ได้ตามรู้ขโมยไปเปลี่ยนมาเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะเราของหายอ่ะ พวกความสุขความปกติเนี่ยมันหายไป มันหายไป เราก็จะแก้ปัญหาเงี้ยซ้ำซากเงี้ยจนกระทั่งเราไม่มีความสามารถจะแก้มันได้หมดมันก็ระดมตัวมาเป็นวิบากเช่นเรากลายเป็นโรคประจำตัว กลายเป็นโรคประจำแต่ละคนมีโรคประจำตัวกันทุกคน อันนั้นหมายถึงว่าผลวิบากที่เราละเลยต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆ ใครมีวิบากมากก็หมายความละเลยมาก เขาก็เรียกว่ากรรมเก่าคำว่ากรรมเก่านั้นไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสืบทอดมาแต่ชาติแล้วชาติไหนนะมันก็ชาตินี้แหละที่เราสร้างมันแต่ มันเกิดขึ้นทุกขณะเลยอ่ะตัววิบากเนี่ยถ้าเราไม่รู้ไม่แก้ไขเนี่ย ทีนี้เราจะไปโทษใครอ่ะโทษ บรรพบุรุษโทษผีสางนางไม้โทษโชคชะตาราศีโทษ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันโทษไม่ได้เลยแต่โทษเรานี่แหละ ที่เราไม่ตระหนักไม่ศึกษา เรื่องนี้ดังนั้นเองเนี่ยไหนๆเราเข้ามาสู่พุทธธรรมแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ศึกษากันเรื่องนี้อย่างจริงจังนะจริงจัง คือไม่ได้เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่อง ธรรมดานะเป็นเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษา ที่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าศีลสิกขา จิตสิกขาและปัญญาสิกขาต้องมีการ เฝ้าดูตามรู้ตามศึกษารู้เท่าทันเหตุปัจจัยของมัน นั่นถือว่าเราจะ เอาชนะ กฎอันนี้ได้ด้วยการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจาก ในส่วนที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์แตกดับเนี่ย เอามากลับมาสู่ตัวปกติ มันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแล้วก็ไม่ทุกข์ แล้วก็ควบคุมดูแลรักษาได้ นะ ก็เปลี่ยนอนิจจังทุกขังตามมาเป็นศีลสติปัญญา เมื่อเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นขบวนการของผู้ตื่นรู้ผู้เฝ้าระวังมาร่วมกัน นะแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่เรื่องนี้เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะต้องตกอยู่ภายใต้กฎธรรมดานี้ทั้งหมด นั้นการที่เราจะชี้ให้มนุษย์ให้เห็นรู้เท่าทันกฎของธรรมดานี้จึงเป็นหน้าที่ของ นักบวชละเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติละ จะต้องไป ชี้แนะบอก กล่าวเฝ้าระวังในสิ่งที่มัน เป็นปกติในทางที่ฝ่าย ฝ่ายเสื่อม หรือฝ่ายเกิดนะ เราก็ไปสอนให้มันปกติธรรมดาในทางที่ไม่เกิดนะ ที่ไม่เกิด นี่ก็คือจะไปสู่หลักการอันสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือไม่ต้องเกิดอีกนั่นเองนะ เพราะรู้ว่าการเกิดเนี่ยนำไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความทุกข์แน่นอนนะ นะ แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่เหลือวิสัยของเราหรือมันอยู่ในวิสัยแต่เราไม่ใส่ใจ เช่นว่า เรา อยู่ทุกกุฏิเราเนี่ย มันมี ตะเข็บตะขาบแมงป่องมีหนูมีลิ้นมียุงเข้ามารบกวนเราเนี่ย ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยไหม มันก็ไม่ใช่ แต่เป็นเหตุที่เราละเลยนั่นเองไปละเลยในรายละเอียด ในการที่จะป้องกันตัวเองนะ เรามันมีตั้งหลายทางที่เราจะไม่ถูกมันรบกวนแต่ว่าเราบางทีเราก็ละเลยเหตุเหล่านั้น แต่ว่าบางคนโอ้มันเรื่องป้องกันตัวเองมันเรื่องเยอะเหลือเกินบางสิ่งบางอย่างก็เหลือวิสัยที่จะไปควบคุมมันถึงนี้นะ แล้วก็ละละมันไปบ้างนะเช่นว่าเรา ไม่อยากจะให้ เหลือบยุงลิ้นลายรบกวนเราก็อยู่แต่ในห้องที่มีการป้องกันดีแล้วแต่บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องไปกิจกรรมนอกห้องนะไปกิจกรรมที่ทำงานมันก็ไม่สามารถจะหลบเลี่ยง ไอ้สิ่งเหล่านี้ได้สิ่งรบกวนเหล่านี้ได้ และลักษณะนี้เราจะทำอย่างไร นะว่าเรารู้อยู่นะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรา ได้รับความเจ็บปวดความหงุดหงิดรำคาญ นะแต่ถ้าเราไม่ไม่ยอมที่จะเจ็บปวดหรือหงุดหงิดรำคาญเราไม่ไม่ต้องทำอะไรมีแต่จะป้องกันตัวเองอยู่ที่ปลอดภัย ถามว่าถูกไหม ถามว่าถูกไหม ถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูชีวิตของพระพุทธเจ้าว่าเอ๊ะในเมื่อท่านบรรลุธรรมสูงสุดแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเก็บตัวขังอยู่ในที่ใดที่หนึ่งจนสิ้นอายุขัยก็อยู่ได้สบาย ก็ไม่มีใครว่าแต่ทำไมท่านต้องออกมาทำงานเมื่อออกทำงานก็ต้องเผชิญ นะต้องเผชิญ ความทุกข์และความเปลี่ยนแปลง ทั้งของตนเองและของผู้อื่น เพราะในลักษณะอย่างนี้เราจะหาความพอดีได้อย่างไร ท่านบอกว่า ถ้าเราจะ เดินทางจุดที่ไม่ปลอดภัยไปสู่ที่ปลอดภัย เราจุดที่ไม่ปลอดภัยคือฝั่งน้ำฝั่งนี้นะจุดที่ปลอดภัยคือฝั่งน้ำฝั่งโน้นมันจะต้องข้ามแม่น้ำใหญ่เนี่ยนะ ถ้าเรานั่งนอนอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะข้ามได้ นะมันก็จะต้อง สร้าง นะ เหตุปัจจัยใหม่คือหมายความว่าต้องหาเรือหาแพละ ที่จะต้องข้ามอย่างปลอดภัยเนี่ยนะ ในช่วงหาเรือหาแพถามว่าถามว่าสบายไหม แล้วในการข้ามแม่น้ำที่มันมีกระแสเชี่ยวเนี่ยถามว่าปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยแต่ทำไมเราจึงทำ ก็เพราะอะไรเพราะเราอาศัย รู้ปัญหาใช้ปัญหานั้นแก้ปัญหาว่างั้นเถอะพระพุทธเจ้าใช้ว่าใช้ตัณหาแก้ตัณหา คือใช้ตัวมันเป็นเครื่องมือนะ เป็นเครื่องมือในการที่จะ ป้องกันความปลอดภัย อย่างปัจจุบันเนี่ยพวกตำรวจมันขี้เกียจไป ปราบโจรมันก็เลยไปจับโจรมาเป็นตำรวจนะเพราะมันจะรู้ปัญหา เอาโจรน่ะมาเป็นตำรวจเสียเองนะคือเป็นสายลับเป็นอะไรต่างๆฉันใดก็ดีเราก็เอาตัณหาเนี่ยไปปราบตัณหาเอาทุกข์นั่นแหละไปปราบทุกข์เอาอนิจจังไปปราบอนิจจังแต่ใช้หลักการ นะ อันนั้นเองเมื่อ เรารู้หลักการนี้มันก็ง่ายขึ้น ดังนั้นตลอดเวลาเนี่ยเราจะประมาทไม่ได้เลย ถ้าเรา เราเห็นว่า ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลก เราจะต้อง เรียนรู้ เท่าทันเหตุของมัน แต่เมื่อมันเป็นผลแล้วเนี่ยเราก็มีแต่เรื่องที่ไปแก้ไข ซึ่งมันบางครั้งมันยากละ นะมันยากเพราะฉะนั้นการป้องกันที่เหตุเป็นการป้องกันที่ปลอดภัยที่สุดนะ หน้าที่ของเราก็คือรู้เท่าทันปัญหาและแก้ เราแทบจะไม่มีเวลาไปทำเรื่องอื่นเลยอะทำเรื่องนี้เรื่องเดียวก็พอในชีวิตของเรา เมื่อเราทำเรื่องนี้จนเป็นประจำมันเกิดทักษะเกิดความเป็นประสบการณ์ชำนิชำนาญแล้วนำเรื่องเหล่านี้ไปบอกเพื่อนๆมนุษย์ของเรา บอกคนที่เขาต้องการจะศึกษาและทำเรื่องนี้นะ คนที่ไม่ต้องการศึกษาทำเรื่องนี้อีกก็มากมายที่ไม่สนใจ ทุกข์ก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกข์ก็ไปถึงเวลาก็แก่ก็เจ็บก็ตาย คนเหล่านี้เขาก็มีทิศทางของเขาอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจเสียเวลา อย่างไรเขาก็ยอมแก่ยอมเจ็บยอมตายยอมทุกข์ยอมโง่ยอม ทนอยู่อย่างนั้นน่ะนะ มันก็เป็นเรียกว่ามันเป็น ทางของเขาอะเป็นภูมิของเขา เพราะฉะนั้นเราไม่ไปสนใจหรือสง สงสารมากมายสำหรับคนที่เป็นทุกข์แต่หน้าที่ของเราคือจะต้องแนะทิศทิศทางให้เขาก่อน ถ้าเขาเป็นคนที่ สามารถออกจากภพภูมินั้นได้เออเราก็นั่นคือหน้าที่ของเราจะช่วย แต่เราทำหน้าที่ชี้ทางบอกทางแนะนำแล้วเขาก็ไม่ใส่ใจที่จะศึกษาเรียนรู้ก็ปล่อยไปหมายความว่าเขามากับภพภูมิอย่างนั้น เราไปแก้ไขเขาไม่ได้นะ นะแต่คนที่หลบทุกข์และคนที่หนีทุกข์เนี่ยเขาก็พอใจที่จะหลบทุกข์ต่อไป ไอ้คนที่หนีทุกข์เขาก็พอใจที่จะหนีต่อไป เราไปบอกว่าคุณไม่ต้องหลบคุณไม่ที่นี้คุณสู้ จะสู้แบบไหนอ่ะเออแต่มาเรียนรู้ร่วมกันเออแล้วคนอย่างเงี้ย ที่สนใจที่จะสู้เราก็ ก็บอกละนะก็คือมีการ เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆบอกรายละเอียดต่างๆนี่เองเขาเรียกเป็นกัลยาณสหายคือหมายความพร้อมที่จะเผชิญแก้ไขปัญหาความทุกข์ในต้นเหตุร่วมกัน พอพอเราเริ่มต้นในการที่จะเผชิญปัญหาและความทุกข์ที่ต้นเหตุเนี่ย มันก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วเราสามารถป้องกัน ภัยพิบัติเล็กๆน้อยๆได้ นั่นหมายความว่าชีวิตของเราก็จะมีการตื่นตัว แต่การตื่นตัวอย่างไรที่ไม่เกิดการกดเกร็งเพ่งเครียด หรือตึงเกินไปการ ระมัดระวังแบบสบาย นะระมัดระวังสบาย นั่นก็หมายความว่าเราจะต้อง มีเทคนิคมีวิธีการ นะที่เราจะต้องไม่ทุกข์กับการดับทุกข์แต่เราจะดับทุกข์ด้วยความสบายอย่างไรอันนี้ก็ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันต่อไปนะฮะ นั้นช่วงเช้านี้เราศึกษาเรื่องนี้พร้อมกันเพียงแค่นี้แล้วก็อนุโมทนากราบพระพร้อมกัน